ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีนะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งผักมูลค่าสูงอีกชนิดหนึ่งที่คนอีสานนะครับ หรือคนภาคอื่นๆ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มทยอยให้ความนิยมกับผักชนิดนี้นะครับ ผักสาบหรือว่าผักอีนูนนะครับพี่น้อง เป็นผักเครื่องเคียงที่กินกับลาบ ก้อย ป่น กินสด โอ้ แซ่บครับพี่น้องครับ แต่ก่อนอื่นมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งวิธีการเก็บนะครับพี่น้อง มื้อเว้นมื้อสามารถเก็บได้นะครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นสวัสดีเจ้าของสวนเพิ่นก่อน ครับ ครับ สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
สวนพ่อสมพงษ์นะครับพี่น้องครับ อยู่บ้านโนนโพธิ์เนาะพ่อเนาะ
ครับ บ้านโนนโพธิ์
อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี เพิ่งจะเก็บไป แล้วก็มาเก็บอีกมื้อเว้นมื้อนะครับ โอ้ ออกดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ ออกดีอยู่
ครับ ส่ำใดมันแก่มันอ่อนนี่พ่อ
ก็รุ่นนี้ล่ะ รุ่น
ใหญ่กว่าเหรียญ 10
แม่น ใหญ่กว่าเหรียญ 10 แน่
พอเก็บแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ พอเก็บ ความกินแซ่บซ้ำ
ความกินแซ่บ
แม่น
นะครับ หมากกะสิอยู่ทางในนี่ครับ เพราะว่าเก็บไปได้สักพักหนึ่งแล้ว จริงอะดกแฮง
บ่จับดอก มันเหี่ยวเลย เหี่ยว
โอ้ย ขนาดเก็บมื้อเว้นมื้อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ออกมาเรื่อยๆ หมากนี่หลายแฮงเด้อครับคุณนะ
หลาย เนี่ย หลาย
หลายแฮง ดกแฮงครับ แต่ว่าต้องใช้พื้นที่โล่งแจ้งเนาะครับเนาะ
แม่น มักแดด
มักแดด
แม่น ต้องที่แจ้ง
ครับ ถ้าปลูกนี่อยากให้ปลูกห่างปานใดพ่อ สำหรับผักสาบ
ห้วย 4 เมตรขึ้นโลด
ครับ
4 เมตรไปหา 5 เมตรพุ้นละ
4 เมตรไปหา 5 เมตร บ่ต้องว่าสิเอาหลาย
ครับ แม่น บ่เน้นจำนวนต้น
โอ้
คันเฮาปลูกถี่มันสิมีแต่เครือมัน มันสิเป็นพันธุ์ดูไบ
โอ้ เป็นพันธุ์ดูไบ
ครับ
<laughs> นะครับ ปลูกถี่หลายสิเป็นพันธุ์ดูไบนะครับ แม่น พี่น้องครับ
คันมันเครือหลายมันก็มุงกันบ่ถืกแดด มันก็บ่ออกผลผลิต
ครับ
มีแต่ความงาม
โอ้ ถ้าอยากได้ดกๆ แนวนี้ ต้องปลูกห่างๆ กันแหน่จัก 4 เมตร พ่อว่า ข้างนี้ก็บ่สูงปานใดเด้อครับ เป็นข้างง่ายเนาะพ่อเนาะไม้ไผ่
ครับ ยังอยากต่ำแหน่นิดนึง
ยังอยากต่ำแหน่
มันได้อยู่แหน่
โอ้ ให้เอาตามความสูงให้มือเดๆ ไปแหน่จักหน่อยเนาะ
แม่น ในมือเดๆ ขึ้นจักหน่อยแหน่จั่งบ่เจ็บแอว
ครับ โอ้ เอาสูงขึ้นอีกเด้อพี่น้อง ตัวนี้ประมาณเมตร 50
ครับ
เมตร 50 60 พุ้นละนะครับ เอาสูงขึ้นอีก เพราะว่าพอมันบ่ได้ก้มนะครับ หมากมันย่อยลงมานี่ มันก็คักกะเด้นี่ โอ้ เป็นผักเครื่องเคียงที่ดีนะครับ แล้วก็กำลังนิยม ราคาในท้องตลาดสูงสุดก็สิอยู่ประมาณ 150 บาทนะครับ ต่อกิโลกรัม นี่เป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่บ่าวศักดิ์ศรีก็แนะนำนะครับ ปลูกง่ายนี่ 5 เดือนเท่านั้นครับ มาเก็บกันดูๆ ครับ มาวันนี้ก็มาเก็บอีกแล้ว ลูกค้าสั่งดีนะครับ กินแล้วติดใจเพราะมันแซ่บ
ใครไม่เคยกินต้องได้ลอง
ต้องได้ลองครับ
ต้องลอง
ต้องลอง มันก็สิออก ถ้าลวกนี่มันสิออกจั่งใด มันหวานแหน่หน่อยบ่ครับ
แม่นแม่น
มันหวานแหน่หน่อยเนาะ
เออ คันกินดิบก็ยังมีรสขมติดลิ้นแหน่น้อยหนึ่ง
โอ้ เป็นผัก
เฮาลวกมันก็อ่อนดี
ครับพ่อ กินง่ายบ่เฮาลวกนี่
กินง่าย ง่ายกว่ากัน เอาไปลอง
ครับ ไปลอง
เออ ลองใส่กันได้ดิบกับอันนี้
โอ้
ตัวลวกนี่สิดีกว่า แต่ว่าลวกอย่าลวกเหิงเด้
ครับ
ลวกแป๊บเดียว ลวกเหิงนี่มันสิแหลวไปเลย
ครับ โอ้ ถ้าลวกเหิงก็สิบ่ได้ยำอีกเนาะ
แม่น
มันสิหวานแล้วก็มันสิเนียนไป
มันสิหวาน แม่น มันสิเนียนแล้วมันสิบ่ได้ยำ แต่ว่ากินสดได้นะครับพี่น้องครับ
กินสดก็ได้ ก็เนี่ยผู้มักกรอบกินสดนะ
โอ้
มันสิกรอบ
กรอบโพดครับ
ครับ เรื่องกรอบนี้แน่นอนครับ
เก็บลบไปลบมา
เก็บปั๊บลบไปลบมานี่ครับนะ มีบ่ต้องหลายต้น แต่ว่าดูแลให้ได้ เป็นพันธุ์ทวายเด้อครับ บ่แม่นพันธุ์จากธรรมชาติ แต่ธรรมชาตินี่ตอนนี้มันบ่มีเด้อครับ มันเป็นใบโลนเบิดล่ะ พันธุ์ทวายสิเก็บอยู่เบิดปีครับ สร้างรายได้บ่ธรรมดา คือจั่งมื้อนี้มีออเดอร์ก็ประมาณ 300-400 ครับ สามต้นสร้างรายได้มื้อละ 300-400 นี่ พออยู่เด้อครับ พออยู่ครับ
ต้องแต่งใบมันนำ
แต่งใบนำครับพ่อ
แม่น แต่งใบมันนำ
เก็บไปนำ แต่งใบไปนำ
ครับ
ให้โป่งที่สุดบ่ครับพ่อ
แม่น ให้โป่งที่สุดคือจะดี
โอ้ ปกตินี่คือเพิ่นคุ้มเลย วางนี่
แม่น ถ้าบ่แต่ง โอ้ย เนี่ย คุ้ม คุ้มเลย คุ้มเลยในแถวนี้ บัดนี้มาแต่งใบ เออ คืออยู่
ครับ
แต่กี้ปลูกใหม่บ่จักว่ามันต้องแต่งใบนำ
ต้องแต่งนะครับพี่น้อง
แต่ง
ยามเบิ่งมันหกบ่จักเนาะพ่อ ก็เลยเอามาหนีบๆ ก็คือจั่งไข่เลย
แม่น
คือจั่งไข่ขึ้น
มันถืกแดด มันหน่วยมันก็ออกดีกว่าเก่า
โอ้ ถ้าได้แดดนี่ สำหรับคนที่ปลูกแล้วว่ามันคือมันบ่จับบ่ดกบ่หยังนี่ มันถืกแดดเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
ไอ้ดีกว่าเก่าแฮง ถือว่าจับดี โอ้ย สวนนี่ครับพี่น้องครับ มันมีแต่หมากมันเนี่ยนะที่เฮาเห็นนะ พุ้นนะครับ หมากหลายอีหลีครับพี่น้องครับ ออกนำมือ
เป็นคนถามว่าปลูกจักไร่
ถามว่าปลูกหลายบ่นะครับ มีเอฟซีถามว่าปลูกหลายบ่ คือได้เก็บหลายแท้นะครับ จริงปลูกบ่หลายครับ มีอยู่แค่สามกอ <laughs> แต่ว่าไอ้สามกอนี่สร้างรายได้นี่ มื้อนี้ก็ 300-400 กว่านะครับ มื้อนี้ เก็บกันเข้าไปครับ นี่กำลังเก็บ กำลังอันนี้เลยนะครับ มื้อนี้ เก็บก็ง่ายเนาะครับ มันบ่มีหนามเนาะพ่อเนาะ
แม่น เก็บง่าย เรื่องเก็บนี่ง่ายค่ะ
ครับ เรื่องเก็บนี่ง่ายแฮง มันบ่มีหนาม
พวกศัตรูแมลงคือสิว่ามันมีเนาะพ่อ
ครับ
บ่ ศัตรูแมลงนี่บ่ทันเห็นเลย
บ่ทันเห็น
แม่น
โอ้
ใบก็ยังสดใสดี ยอดก็ออกดีอยู่
ยอดก็ออกดี ยอดเดิน มาเบิ่งทางยอดที่มันมาเรื่อยๆ นี่ครับ นี่
ครับ นี่ ยอดยังออกดีอยู่นี่
โอ้ ยอดออกมาก็พร้อมดอกเลยเนาะพ่อเนาะ
พร้อมดอกเลยเนี่ย กำลัง
เนี่ย ดอกทั้งหมดทั้งนั้นเลยเด้นี่ครับ ตัวนี้โดนบ่พ่อ เฮาจังสิได้เห็นหน่วยมันถลอกซ้ำนี่
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ก็
อาทิตย์หนึ่ง
ครับ อาทิตย์หนึ่งนี่สิรุ่นตาปลาตาหยังนี่นะ
โอ้ โอ้ย
ใหญ่ไวอยู่
ใหญ่ไวเนาะพ่อเนาะ
ครับ ใหญ่ไว
ไอ้ที่เฮาเห็นดกๆอยู่นี่ มันโดนปานใดนี่ ซ้ำๆนี่จักอาทิตย์จังสิได้เห็นหน่วยซ้ำนี่ครับ
ตัวนี้ก็สิ 2 อาทิตย์
2 อาทิตย์เท่านั้น
ประมาณ 2 อาทิตย์
โอ้ เป็นพืชน่าปลูกเนาะ เก็บไว เก็บผลผลิตไว
ไวอยู่
โอ้ย ไว
ถือว่าใหญ่ไว
ถือว่าใหญ่ไว
ครับ
ในเวลา 5 เดือน สามารถพุ่งออกได้ปานนี้นะครับ พี่น้องครับ นี่ บางทีเป็นจังไดมันจังน่าปลูกนะครับ สามารถแวะเวียนเข้ามาเบิ่งสวนของพ่อสมพงษ์เฮาได้นะครับ พี่น้องครับ มีอินทผลัม มีผสมผสานต้นหมากนะครับ มีเอฟซีอยากให้ถ่ายต้นหมาก เดี๋ยวบ่าวศรีสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอยู่ พ่อเพิ่นมีอยู่ 1,700 ต้นครับ สำหรับต้นหมาก <laughs> นะครับ สิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็แลกเปลี่ยนกัน
ครับ มาเด่นมาชมก็ได้ ร่มรื่นดี
ครับ เนาะพ่อเนาะเย็นสบาย
ครับ
ร่มรื่นดี
เย็นสบาย
อยากเบิ่งหยัง อยากเบิ่งอินทผลัมบ่ ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดอินทผลัมอยู่ครับ
ครับ
ก็มีหน่ออินทผลัมจำหน่าย แต่ว่าต้องจองไว้นะครับ ในราคาที่ถูก เป็นหน่อเนื้อเยื่อพันธุ์แท้ เอาไปปีเดียวก็สิเห็นดอก ก็สิมีอยู่นะครับ สายใดมักปลูกโชว์ปลูกหยังนะครับ บ่าวศรีก็สิเข้ามาพาพี่น้องมาเบิ่งอยู่เรื่อยๆหั่นล่ะ นี่เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่สร้างเงิน พื้นที่ประมาณ 6 เมตรครับ 6 คูณ 6
ประมาณนี้ละนี่
ครับ สร้างเงินมื้อละ รอบละ มื้อเว้นมื้อนะครับ พี่น้อง 300-400 ก็โอเคครับ สำหรับกิจกรรมนี้เนาะ มื้อนี้ก็เก็บใกล้สิเบิดละนะครับ เดี๋ยวเฮาไปชั่งกิโลกันมื้อนี้ เอา ขอบพระคุณพ่อหลายๆ เดี๋ยวจึงพ้อกันใหม่ครับพ่อครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ